สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยนิสัยเลิศนะคะ เป็นหมอดินอาสาประจำบ้านหนองแวง ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์เขตสามนะคะ ในการเข้ามาเป็นหมอดินอาสารู้สึกมีความสุขนะคะ และก็มีความภาคภูมิใจ และถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับการได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะส่วนหนึ่งก็คือจะต้องมีการคัดเลือกจากชุมชนด้วยนะคะสำหรับคนที่เหมาะสมที่จะมาทำหน้าที่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินเดือนนะคะ แต่ว่าหน้าที่ตรงนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในชุมชนของเรานะคะ ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ส่วนต่างๆก็คือในการทำทำกิจกรรมทางการเกษตรนะคะ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับดิน ดังนั้นการทำหน้าที่หมอดินนะคะ จึงสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่เกษตรกรประสบปัญหาต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขได้ หรือบางทีนะคะ เราอาจจะช่วยไม่ได้ เราก็อาจจะเป็นตัวประสานงานสำหรับ เกษตรกรนะคะ แล้วก็สู่กับเจ้าหน้าที่นะคะที่มีความรู้ ส่วนหนึ่งนะคะก็คือ การทำหน้าที่ตรงนี้สามารถที่จะสร้างงาน สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชน ซึ่งสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้นะคะตาเองในนามของประธานธนาคารเมล็ดพันธุ์อำเภอโนนนารายณ์นะคะ รวมไปถึงผู้ประสานงานของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์อำเภอโนนนารายณ์มีหลายสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็การตลาดก็คือเราจะ เน้นทั้งตลาดออฟไลน์แล้วก็ตลาดออนไลน์นะคะ ในตลาดออฟไลน์ของเราก็จะมี ตลาดนัดสีเขียวที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ทุกๆวันอังคารเกษตรกรสามารถที่จะไปขายสินค้าที่เป็นสินค้าอินทรีย์ที่นั่นได้นะคะ จะเป็นผักหรือว่าสินค้าแปรรูปนะคะ แล้วก็ทุกๆวันพุธนะคะ ที่ว่าการอำเภอโนนนารายณ์ก็จะมีตลาดนัดนะคะที่เป็นการรวมตัวของเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวน หรือว่าสินค้าแปรรูปค่ะ ทุกๆวัน พุธนะคะ ก็สามารถไปขายได้ แล้วก็ในกลุ่มของเราในนามของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรปลูกพืชหลังนาด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็นำสินค้าจะเป็นพวกข้าวสารนะคะ หรือว่าพืชผักขายในตลาดจริงใจท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโรบินสันสุรินทร์ค่ะ และส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเราขายออนไลน์ในนามของกลุ่มธนาคารเมล็ดพันธุ์อำเภอโนนนารายณ์โดยใช้ชื่อเพจว่าขายเมล็ดปอเทืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็มีเพจบ้านสวนใจดี Facebook คนใจดีนะคะที่เราร่วมกันนะคะ ขายสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์รวมไปถึงเมล็ดพันธุ์พืชในธนาคารของเรา ซึ่งต่ายก็เป็นประธานธนาคารเมล็ดพันธุ์อยู่ตอนนี้นะคะ รวมไปถึงเกษตรกร ที่ต้องการจะปลูกพืชนะคะ ก็สามารถที่จะมายืมเมล็ดพันธุ์จากธนาคารของเราไปได้นะคะ โดยอัตราในการคืนก็คือ ห้าต่อหนึ่ง ค่ะ จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่าเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ก็สามารถที่จะมายืมกับธนาคารของเราได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ